ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล นะครับ ดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำกายนะฮะประจำตัว จะโคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคร่วมกับดาวการเงินของท่านตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอังคารเป็นมหาอุดร่วมกับพระศุกร์เป็นคู่มิตรกันนะฮะการเงินการทองของคุณจะมีโอกาสดีๆนะฮะบางท่านจะได้เงินก้อนนะฮะ จะขายได้เพิ่มขายได้มากขึ้นมีเหตุการณ์ดีๆในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองของมีค่าแน่นอนฮะดาวสินทรัพย์ดาวหลักหมายถึงว่าดาว การเงินเนี่ยคือดาว พระอังคารมาควงคู่กับดาว คู่มิตรอย่างเป็นดาวประจำตัวนะคุณทำอะไรต่างๆคุณก็จะคิดเรื่องเงินเงินทองทองมากขึ้น นะฮะมีเรื่องให้แบบ ถ้าใครที่แบบดาวคู่มิตรควงคู่กันแบบนี้มันแปลว่ามีคนมาช่วยหาเงินมีคนมาช่วยให้ได้เงินเช่นถ้าคุณแบบค้าขายอาจจะคนมีแนะนำต่อบอกต่อบางท่านได้เงินจากต่างเพศได้เงินจากคนรักคู่ครอง นะฮะมีต่างเพศเอาเงินมาให้นะฮะหรือว่านำของพึงพอใจมาให้นะฮะที่แปลงแปลงเป็นตัวเงินหรือเป็นของมีค่าเข้ามาให้ได้ นะฮะเป็นช่วงที่คุณจะมีการ ดาวประจำตัวอยู่แบบเนี้ยการทำอะไรต่างๆยังมีคนมาช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนนะฮะพึ่งได้ นะฮะขอเพียงคุณขอความร่วมมือช่วยเหลือเป็นดาวเกื้อหนุนหนุนส่งสนับสนุน นะอุปถัมภ์นะฮะ นะก็ยังพอมีนะฮะ แล้วก็ในดวงดาวเนี่ย คุณจะโฟกัสในการสร้างหลักปักฐานมากขึ้น นะฮะหรือว่าคุณจะมีการจัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะหรือคุณกับคนในครอบครัวจะมีกิจกรรมบางอย่างทำร่วมกัน หรือคุณจะมีเรื่องให้คิดเรื่องญาติคนในครอบครัวญาติพี่น้อง นะหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ย คุณจะต้องเอาใจไปผูกพันมากเป็นพิเศษมีเหตุบางอย่าง บางคนจะได้ย้ายที่นอนย้ายที่อยู่หรือซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือจะมีการ จัดการเกี่ยวกับทรัพย์สินนะเกิดขึ้นแล้วก็มันจะแปลว่า ปรับปรุงถ้ามีร้านสำนักงานให้ปรับปรุง นิดๆหน่อยๆนะแก้ดวงไม่ฉะนั้นมันจะมีเรื่องให้มันจะแปลว่าญาติบางคนจะเจ็บป่วยหรือว่ามันมีเรื่องอึดอัดคับใจบางอย่างจากญาติบางคนรวมไปถึงว่าจะมี รถอะรถจะพังหรือว่ามีส่วนประกอบในที่อยู่อาศัยเนี่ยองค์ประกอบบางอย่างเป็นประตูหน้าต่างหรือห้องน้ำเนี่ยมันจะไม่ดีมันพังอะไรประมาณนั้นนะครับ นะแล้วก็มีการซ่อมแซมปรับปรุงที่อยู่อาศัยหรือว่ามีการจัดการอาณาบริเวณในที่อยู่อาศัยก็ได้นะแต่ว่าในดวงดาวเนี่ยมันแปลว่าได้นอนโรงแรมได้ไปนอนที่อื่นก็ได้แต่อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ดาวอาทิตย์เดี๋ยวจะย้ายด้วย เป็นดาวลาภะตั้งแต่วันที่สิบสามเนี่ยดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่มุมปุตตะไปจนถึงกลางเดือนมีนา เนี่ยในช่วงนี้ไปจนถึงกลางเดือนมีนาเนี่ย นำเลขอายุลูกอายุหลานพศเกิดเด็กใกล้ตัวหรือหลานลูกก็ได้นะไปเสี่ยงจะถูกให้เด็กหยิบฉลากให้จะถูกซื้อหวยซื้อคนอ่อนวัยกว่าเด็กกว่า มันจะแปลว่าได้ลาภพ่อบุตรบริวาร นะฮะบุตรบริวารหมายถึงลูกหลานลูกน้องเด็กสัตว์เลี้ยงคนอ่อนกว่า บางคนได้สัตว์สองเท้าสี่เท้ามันแปลว่าได้ของพึงพอใจอันปรารถนา บางสิ่งเข้ามาได้ด้วย ได้ลาภจากการเก็งกำไรลงทุนระยะสั้นๆนะฮะ ใครที่มีบุตรหลานเนี่ยเขานำลาภมาให้มันก็คือว่าเขาอาจจะนำข่าวดีมาให้เขาอาจจะซื้อของฝากมาให้นะฮะก็เป็นไปได้ ได้ลาภเพราะความรักเช่นมีใครรักคุณเขาซื้ออะไรมาให้คุณเขามาช่วยเหลือคุณ นะฮะ ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์เกี่ยวกับเด็กดีนะในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ในดวงดาวเนี่ยจะมีคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามา อ่ะลืมบอกนะ คือดวงเนี่ยผมทายแบบรวมๆเพราะหลายท่านยังไม่เข้าใจไม่ใช่ว่าคุณลัคนาเดียวกันหรือราศีเดียวกันหรือลัคนาเดียวกันแล้วดวงจะเหมือนกันอันนี้มันเป็นแนวทางเฉยๆ แนวทางคร่าวๆในการอ่านชีวิตอ่านเฉพาะดาวจร ซึ่งไม่ได้ดูดวงในพื้นดวงคุณผมแนะนำเลยนะใครท่านใดอยากจะรู้ดวงตัวเองเฉพาะตนก็ดูจากวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากนี่แหละแล้วสถานที่ที่คุณเกิด แล้วก็มองไปทางขอบฟ้าฝั่งตะวันออกในช่วงวันเดือนปีเกิดตรงนั้นจะเห็นกลุ่มดาวนั้นนั่นแหละเอามาทายทีนี้เป็นการอุปมาอุปไมยดวงดาวผมแนะนำลูกศิษย์ผม นะฮะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเขาจะอุปมาอุปไมยดวงดาวคุณนะฮะตามหลักวิชาโหราศาสตร์เขาจะอ่านเลยเขาจะไม่พูดถึงดาวมากเขาจะทายเป็นภาษาพูดไปเลย นะฮะ เขาจะทายให้คุณก็คือสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ย ได้คลิปเสียงคลิปเสียงจะแบ่งเป็นในคลิปเสียงแบ่งเป็นสามองค์ประกอบหนึ่งเขาจะทายพื้นชะตาก่อนพื้นชะตาคือวาสนาก่อนตายจากโลกใบนี้ การเงินคุณเนี่ยจะร่ำรวยจะยากจนไหม จะมีชื่อเสียงไหม นะฮะหรือทรัพย์สินเงินทองเนี่ยนะฮะ จะรักษาอยู่ไหมบางคนเนี่ยการเงินเด่นนะแต่ว่า ปัจจุบันอะแต่ว่าในดวงมันไม่เด่นก็ทายแบบ ปลายชีวิตเนี่ยบางคนที่ผมเคยดูน่ะ อายุหกสิบโทรศัพท์มาดูไม่รู้หรอกชีวิตเขาเป็นยังไงแต่ก็ทายตามดาวเขาบอกเขาเคยมีโรงงานพอดาวการเงินเขาเสียหลักทรัพย์เขาก็เสียผมก็ทายเสียหมด เขาก็ วันหนึ่งเขาก็โดนยึดโรงงานเขาบอกว่าเขาโดนยึดไปแล้วก็คือว่าเป็นสามีเขานะฮะปลอมแปลงเอกสารนี่เขาเขาเล่าให้ฟังนะนี่น่าสงสาร อันนี้ก็เป็นลักษณะของพื้นดวงชะตาก็จะบอกทั้งว่าสามีดีไหมคู่ครองดีไหมเป็นคู่กันได้ไหมเสริมดวงกันไหมอะไรประมาณนั้นน่ะลักษณะคู่เป็นอย่างไรจะได้ สามีรวยเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะนะจะประมาณนั้นภรรยารวยไหมอะไรประมาณเนี้ยหรือจะถูกโกงไหมอะไรประมาณบอกบทนะฮะในพื้นดวงชะตาแล้วก็เขาทายอนาคตหนึ่งปีแล้วก็ตอบคำถามให้กับคุณห้าข้อก็ไปทักเอากันแล้วกัน เรามาดูดวงต่อดาวปัตตนิเป็นมหาอุดด้วยไปจนถึง วันที่สิบหกมีนาเนี่ย ก็คือเงินก้อนใหญ่น่าจะเข้าก่อนวันที่สิบหกมีนาอย่างช้า นะฮะหรือว่า จะได้ใช้เงินไปกับบ้านกับรถกับยวดยานพาหนะแม้กระทั่งใครที่รอเงินจากบ้านจากรถจากยวดยานพาหนะหรือจากญาติพี่น้องมีมุมที่ดีมันแปลว่ามีญาติมาคุยเรื่องเงินทองทองมีคนในครอบครัวคุยเรื่องเงินทองทองมากขึ้น ปัตตานี ดาวปัตตานีเนี่ย เป็นมหาอุดเนี่ยมีคนมีสีมีขั้นมีตำแหน่งเป็นระดับผู้บริหารผู้อำนวยการ เป็นคนมีขั้นมีตำแหน่งนะอะไรประมาณเนี้ยเข้ามาคุยกับคุณที่เป็นต่างเพศได้เจอเจอได้พบปะได้พูดคุย นะบางคนเนี่ยจะพบรักอย่างที่บอกไป จะมีพ่อไม้หรือต่างชาติก็ได้หรือว่าเป็นคนมีขั้นมีตำแหน่งก็ได้นะมันทายแบบนั้นก็ได้นะฮะ รวมไปถึงว่าในดวงดาวเนี่ย ดาวมีดีมีร้ายคือวันที่สิบสี่ไปเนี่ยดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน วินาศ โคจรเข้าไปอยู่ในจุดปุตตะ สิบสี่ไปจนถึงประมาณวันที่สามเนี่ย ดาววินาศไปอยู่ในจุดปุตตะ บุตรบริวารอาจจะเจ็บป่วยสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วย หรือบางครั้งอาจจะมีเรื่องอึดอัดคับใจเพราะบริวารบางคนแม้กระทั่งว่ามีปัญหากับลูกค้าเจอลูกค้าปัญญาอ่อนก็จะเป็นไปได้ คือแปลว่าอีกนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะได้การหนุนหลังอยู่เบื้องหลังนะจากคนอ่อนวัยกว่า ในเรื่องบางเรื่อง มันแปลว่าจะมีบุตรบริวารหรือคนอ่อนกว่าเด็กกว่าบางคนเนี่ยมีรับลมคมในกับคุณหรือคุณจะมีความรักกับเขา นะครับเกิดขึ้นก็ได้ ตอนนี้ดาวพฤหัสเคลื่อนนะฮะอยู่ในจุดปัตตนิวันที่สิบสามเนี่ยอาทิตย์เข้าไปโยกหลังกับดาวพฤหัสบดี นะฮะจะมีโชคดีจาก connection เครือข่ายการติดต่อการสื่อสารนะฮะ ต่างๆนะฮะ นะดาวอาทิตย์ไปโยกหลังกับดาวสหัชชะไปว่าคนใกล้ตัวเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทญาติสนิทนะฮะจะได้โชคจากเขานะฮะ นะฮะหมายถึงว่ายังมีคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะฮะ ได้การช่วยเหลือจากเพื่อนจากญาติจากคนใกล้ตัวนะฮะก็เป็นไปได้นะในดวงดาวเนี่ย นะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยดวงคนเราไม่เหมือนกันนะ ต้องไปหาเช็คเอานะฮะสำหรับท่านใดที่อยากจะเช็คนะฮะแต่เงินเด่นนะมากนะก่อนวันที่สิบหกมีนาเนี่ยดาวจร ก็แนะนำลูกศิษย์ผมสี่ร้อยเก้าสิบเก้าก็ทักไลน์ผมไปก็แล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวจะส่งให้แล้วก็จองคิวผ่านไลน์ผมเลย ฉะนั้นแล้วท่านใดอยากจะมีเครื่องรางนะที่หรือเชื่อเรื่องเครื่องรางเนี่ยนะผมก็มีเครื่องรางหนึ่งมาแนะนำเป็นเครื่องราง ที่ มีประสบการณ์ที่ เขาไลน์มาบอกนะฮะล่าสุดเขาบูชาไปสององค์แล้วเขาได้เงินมาห้าแสนกว่าบาท นะครับ นะอันเนี้ยเขาไลน์มาบอกนะเขาถูกหวยต่างประเทศนะฮะ ห้าแสนบาทนะฮะห้าแสนกว่า อันเนี้ยก็คือเป็นพระพิฆเนศนะฮะพระพิฆเนศรุ่นมหาเศรษฐีอันเนี้ย นะฮะเป็นเป็นการปลุกเสกพิธีกรรมโบราณแบบพราหมณ์อันศักดิ์สิทธิ์ นะครับตามตำราโบราณที่มีมากว่าเป็นพันปีนะนะก็คือเป็นตำราพระเวท ที่มีอายุประมาณนัก สามพัน ถึง สี่พัน ปีโดยประมาณนะฮะเป็นตำราเก่าแก่ นะฮะทาง พราหมณ์นะฮะแล้วก็ใช้ตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้า ในการปลุกเสกตามตำราโหราศาสตร์ภารตะ นะฮะของอินเดียนะฮะทำให้มีพุทธคุณนะฮะใช้ตำแหน่งที่ปลุกเสกเนี่ยที่มีพลังงานของดวงดาวที่สูง นะครับทำให้มี มีความมงคลมากนะฮะผู้ใดบูชาก็จะเกิดโชคนะฮะก็จะถูกประทานโชคประทานลาภประทานพรนะฮะปัดเป่าอุปสรรคความโชคร้ายนะฮะ ประทานพรความรุ่งเรืองนะฮะความโชคดีนะฮะประทานพรทรัพย์สินต่างๆมาให้นะฮะนี่คือพระพิฆเนศรุ่นมหาเศรษฐีปลุกเสกตามพิธีกรรมโบราณ พิธีพราหมณ์อันศักดิ์สิทธิ์นะครับมีประสบการณ์นะฮะ บางท่านเป็นคน ที่ประเทศสปป.ลาวเงี้ยเขาก็บูชาไปก็ส่งไปให้เขาก็บอกก็ถูกหวยอะไรเงี้ยก็มีนะ แต่คนนี้ก็ เขาไลน์มาบอกเนี่ย ก็ ก็ขออนุญาตเขาแล้วนะ อันเนี้ยถึงจะเอามาบอกนะสวัสดีค่ะแอดมินพี่บูชาพระพิฆเนศรุ่นเศรษฐีของอาจารย์มาสององค์นะให้สามีหนึ่งองค์ติดตัวเมื่อวานขอพรเกิดโชคใหญ่พี่ถูกหวยต่างประเทศกับแฟนรวมๆห้าแสนกว่าบาท อัศจรรย์มากๆว่าพิฆเนศของอาจารย์รุ่นนี้ยืนยันว่าพิธีกรรมคงดีจริงๆค่ะพอดีที่บ้านมีพระพิฆเนศ พี่มีบูชาอยู่ด้วยค่ะปางอื่นแต่ก็เรื่อยๆนะพอได้รุ่นนี้ของอาจารย์เนี่ยมันดีมากๆนะฮะเพราะวันที่ได้รับมาเนี่ยสามวันแรกเนี่ยพี่ฝันว่าพระพิฆเนศมาเป่า หัวของพี่ด้วยค่ะเหลือเชื่อมากๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะฮะเครื่องรางนะฮะ นะอันนี้ก็พิธีพราหมณ์โบราณแล้วก็ตำแหน่งดวงดาวอันสุดขลังในจากวิชาโหราศาสตร์ในการให้ฤกษ์นะของโหราศาสตร์ภารตะของอินเดีย นะฮะอันนี้ก็ ใครอยากได้นะ นะฮะก็มีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะเอาไปห้อยคอพกใส่กระเป๋าสตางค์อย่างนี้ก็ได้นะเอาไปอัดกรอบก่อนนะฮะหรือว่าคุณจะเอานี่ไปติดหน้ารถคุณก็ได้นะ เดินทางเอาไปติดหน้ารถอย่างเงี้ยนะฮะก็จะนำพาโชคลาภนำพาความโชคดีมาให้ นี่ก็เป็นเครื่องรางนะฮะก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลไปนะฮะวันนี้สวัสดีครับ